ครับก็กลับมาพบกับโค้ชนินสอนบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้โค้ชนินจะมีอะไรนำเสนอนะครับ ตามไปดูเลยนะครับ ช่วงแรกโค้ชนินก็จะพา วอร์มร่างกายนะครับ วันนี้ขอนำเสนอในเรื่องของการนำอุปกรณ์ที่มีนะครับ เอามาวางไว้นะครับ ก็จะมีราวนะครับสองชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีกรวยหรือว่าโคนนะครับนะครับ เป็นการเอ็กซ์ไซส์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเล่นกับบอล นะครับ ไปดูครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลี้ยงลูกบอลนะครับ พยายามใช้สองเท้านะครับ หลบหลีก ทั้งข้างเท้าด้านนอกและด้านในนะครับ ไปดูกันนะครับ ทำเหมือนเดิมเลย เหมือนตอนเอ็กซ์ไซส์กันนะครับ พยายาม control บอลนะครับ โดยข้างเท้าด้านนอกด้านใน และก็ทั้งสองข้าง นะครับ ฝึกให้คล่องนะครับ พละกำลังขาด้วย โอเคนะครับ นี่คือรูปแบบที่หนึ่ง ต่อไปรูปแบบที่สองนะครับ เป็นสเต็ปเท้า นะครับ เอ็กซ์ไซส์ก่อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป็นการจัมป์ หลังจากนั้นก็จะเป็นการโยกหลอก มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ พยายามโยกซ้ายโยกขวา สเต็ปเท้าก่อนนะครับ จำนวนครั้งแล้วแต่นะครับ สามารถเลือกได้ หลังจากนั้นนะครับ สเต็ปเท้าเหมือนเดิมนะครับ มาเล่นกับบอล พยายามโยกหลอก เราสามารถโยกหลอก ซ้ายพาบอลไปขวา โยกหลอกขวาพาบอลไปซ้าย ทำหลายๆรอบนะครับ นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ เราสามารถฝึก ได้หลายรูปแบบ ช่วงท้ายโค้ชก็จะพานำเสนอในเรื่องของการ เอ็กซ์ไซส์ในส่วนขานะครับ โค้ชมียางยืดนะครับ กระชับในส่วนของ กล้ามเนื้อต้นขานะครับ ทำทั้งสองข้างนะครับ อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆทำไปนะครับ อย่าลืมด้านหน้าด้วยนะครับ ซ้ายและขวาเหมือนกันนะครับ เราก็จะได้พละกำลังขานะครับ หลังจากที่เราเอ็กซ์ไซส์ไปแล้ว เล่นกับบอลไปแล้วนะครับ นี่เป็นแค่บางส่วนนะครับที่โค้ชนินนำเสนอนะครับ เราสามารถ เอาไปดัดแปลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เด็กรุ่นไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กเล็กๆ ก็อาจจะยังไม่ต้องฝึกในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วโค้ชนินก็จะพาเล่นกับลูกบอลนะครับ เป็นการ control บอล tap บอลนะครับ การดึงบอลคลึงบอลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์คำว่าโค้ชนินสอนบอลนะครับ ก็จะมีหลัก